ครับผมคุณตุ้ยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำที่ดิน เก้า ไร่ สิบแปด ตารางวานะครับผม ตั้งอยู่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับผม ที่ดินใกล้สี่แยกต้นแคนะครับผม ใกล้โรงเรียนนายเรือนะครับผมมวกเหล็กนะครับผม ใกล้อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผม ที่ดินหน้ายาวตามถนนประมาณร้อยเมตรนะครับผม สภาพที่ดินนะครับผม ถมด้วยลูกรังบดอัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่สวยครับผม ด้านหลังมองเห็นทิวเขานะครับผม ครับมาดูความกว้างความยาวของที่ดินนะครับ ที่ดินหน้ายาวตามถนนร้อยเมตรนะครับผม รายละเอียดปรากฏตามผังที่ดินเลยนะครับดูรูปผังที่ดินสีชมพูนะครับผม ครับที่ดินก็จะเป็นวงกลมสีแดงๆนะครับ ส่วนวงกลมสีชมพูนั้นจะเป็นจุดขึ้นลงทางด่วนกรุงเทพนครราชสีมานะครับผม คือจุดขึ้นลงมวกเหล็กนะครับผม ไม่ไกลจากที่ดินมากครับผม ส่วนการเดินทางนะครับ จากกรุงเทพถึงที่ดินก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม